ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับด้วยกันเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะ มา ลุ้นหวยกันเหมือนเดิมนะคะ หวยของเราเราก็จะมาปล่อยนัดกับ FC ไว้วันที่ 16 วันที่ 16 เราจะเอามาให้เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ ก็คือเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมวันที่ 16 เรา เหมือนเดิมตัวเก่าตัวเดิมผิดแค่เพิ่ม 1 ตัว คือหลักศูนย์ ค่ะเพิ่มคือหลักศูนย์1ตัว นอกนั้นก็ยังเหมือนเดิมนะคะ เราก็ยัง เน้นยังเหมือนเดิมก็ยังเน้น ของไอ้ท้ายเราก็ยังเหมือนเดิม ท้ายหลักหน่วย
หาหาหา
ไปไว้ใส่ละ ไม่เป็นไร ท้ายหลักหน่วยบอกว่าเหมือนเดิมที่ปล่อยไป FC ก็คงจะดูอยู่เนาะว่าท้ายหลักหน่วยของเราก็เหมือนเดิมเราก็จับใส่นะคะแต่ว่าถ้า ตัวไหนที่ไม่มีท้ายก็ซื้อเหมือนกันเพราะว่าบางครั้งมันไม่แน่นอนค่ะคืออะไรก็ไม่แน่นอนเนาะค่ะก็ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะความเชื่อส่วนบุคคลนะคะค่ะเป็นแนวทางนะคะในการเสี่ยงโชคลาภนะคะแนวทางในการเสี่ยงโชคลาภนะคะอ้าวเราก็จะมา เปิด ตัวเปิดโชคนะคะ เราได้ตัวนี้นะคะ เราได้ตัวนี้ ตัวนี้ครั้งก่อนเราจะมาตัวนี้9889ตัวที่เอามาแรกๆ9889เราก็จะมีเสริม เพิ่มขึ้นมาก็คือ99ส่วน99เราก็ยังไม่ทิ้งนะคะเราก็ยังไม่ทิ้ง99เรายังไม่ทิ้ง ส่วน99เราก็ยังไม่ทิ้งแต่ตัวเดิมตัวเก่าเหมือนเดิม8998แล้ว เมื่อคืนนี้ก็ ขันน้ำมนต์นะคะขันน้ำมนต์ก็ของพระอาจารย์ทำขันน้ำมนต์อีกเป็นโค้งสุดท้ายรอบสุดท้ายนะคะว่าจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะคะเพียงแต่จะผิดแค่เลข0นะคะก็จะมา980นะคะ ก็จะมา980นะคะ แล้วเราก็จะมาเป็น9889แล้วก็ได้เพิ่มคือ8008นะคะ ที่จะมาเพิ่มนะคะ สิ่ง
เอานิ้วชี้ออกหน่อยยาย นิ้วชี้นิ้วชี้เออ นะพี่น้อง ก็จะเป็น9889 0880นะ แล้วก็ยังไม่ทิ้ง99นะ
จ้ะ99ก็ยังไม่ทิ้งนะคะ ค่ะ ก็ คือว่าเหมือนที่เราคำนวณออกมาแต่ละทั้งคำนวณแล้วก็ทั้งของพระอาจารย์ทั้งของหลวงปู่นะคะ ก็รู้สึกว่าตรงกันคือ8998นะคะสามที่ตรงกันแต่เราก็คือว่านั่นแหละเนาะของมันไม่แน่นอนคือสิ่งไม่แน่นอนคือ ไอความเสี่ยงโชคนะคะมีเสีย แล้วก็มีได้ นะคะคือการเสี่ยงนะคะค่ะทุกคนก็ต้อง รู้ในจุดนี้นะคะเพราะว่า เราคนที่เล่นการเสี่ยงโชคไม่ใช่ว่าเป็นการสนับสนุนในการเล่นการพนันนะคะแต่ก็เป็นเพียงแนวทางนะคะแนวทางของการเสี่ยงโชคนะคะค่ะก็มันอยู่กับพวกเรามาตั้งแต่นานแล้วเนาะเราชอบเสี่ยงเราชอบเล่นพวกนี้แล้วก็เสี่ยงไปเล็กๆน้อยๆนะคะพอที่จะคือว่าเสียก็ไม่เป็นไรได้ก็อยู่แบบสบายนะคะค่ะการลงทุนของเราก็คือลงทุนในการเสี่ยงนะคะก็เรามั่นใจนะคะคิดว่ามั่นใจเป็น98นะคะ98ถ้าจะฟังความฝันนะความฝันครั้งก่อนๆนู่นเนาะความฝันของหลวงปู่ครั้งก่อนๆนู่นแหละก็จะเป็นไก่ เล่าความฝันอีกนะไก่น้อยก็เป็ดน้อย อยู่คู่กันเล่นด้วยกันแล้วหัวเป็ดหัวไก่น้อยก็จะกอดคอกันอย่างนี้แหละ นี่คือว่าความฝัน แล้วก็เลยมาเปว่าเป็ดก็เป็น8ไก่ก็เป็น9ก็เลย8998นะคะ นี่ค่ะนี่ก็ถ้าใครอยากจะเอาไปแปลอีกนะคะ หรือว่ายังไงนะคะก็เล่าความฝันให้ฟังอีกนะคะ จ้ะ ก็นี่ก็คือเป็น ย้ำอีกนะคะก็ ล่างนะคะ ยังมีล่างนะคะ ล่างก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ส่วนตัวล่างนะคะก็ยังเหมือนเดิม ตัวล่างก็คือ4252นะคะ ตัวนี้ค่ะ
4252ล่าง
จ้ะ ตัวนี้จะเน้นล่างนะคะจะเน้นล่าง
ล่างนี่กลมให้แล้วเนาะว่าเป็น 42นะคะ
จ้า กลม 42ตัวนี้คือ
เน้นนะคะ ตัวเน้นเลย42
จ้าตัวเน้น42ตัวนี้คือเน้นล่าง
ตัวรอง52นะเลขล่าง
จ้า ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่ค่ะก็เป็นแนวทางนะคะ ค่ะก็ เอาให้ทุกคนนะคะขอให้โชคโชครวยรวยโชคดีนะคะ จะ ก็จะ นี่นะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนนะคะ ขอให้ มีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะสาธุสาธุนะคะขอให้โชคดีในวันนี้วันที่16นะคะการเสี่ยงโชคนะคะ ในวันที่16นี้นะคะ ขอให้ เลขของเราเข้าแล้วก็ขอให้ ทุกคนนะคะซื้อในวันนี้นะคะขอให้โชคดีขอให้โชคถูกหวยกันทุกคนร่ำร่ำรวยรวยนะคะ โอเคค่ะขอบพระคุณมากค่ะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้
ยัง ยัง
เหรอยังอยู่อ๋อ โอเคนึกว่าโชว์ได้แล้วนะ โอ้ได้
นะพี่น้องย่าหนิงก็ให้แนวทางเนาะ
นะคะ ให้โชคให้ลาภให้พรแล้วก็จะให้ชวนพร
วันนี้เราก็
เอาไม่ใครยังไม่มีช็อตเด็ดเนี่ย
อีก ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ ขอให้มี
เจ๊ยังไม่มี
โชว์ของแท้ของแท้ของแท้
โชคมีลาภขอให้ร่ำร่ำรวยรวยนี่นะคะ
อ่ะเจ๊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 
นี่นะคะ ขอให้โชคขอให้ไม่โชคมีโชคมีลาภนะคะถูกหวยนะคะวันนี้นะคะขอให้ถูกถูกรวยรวยนะคะอ้าวนี่นะคะ
เจ้พี่น้อง นี่อาจารย์เอาของดี
จ้า นี่นะคะวันนี้
มาเขาเรียกอะไรนะมาให้พรเนาะ
มาให้โชคให้ลาภนะคะ ของดีนี่นะคะ
นี่ของดีของดีเจ้ยเอ้ยเจ้าเนี่ยไวขนาด
ไวขนาดแล้วเจ้ยอยากได้วันนี้
ไว้ขนาด
เพื่อนเลขาน่ะได้แล้วได้เพื่อน้เลขาเพื่อนนะ
แม่โอ ได้ทุกคนแล้วนะคะนี่ของดี
สำหรับคลิปนี้ก็
คาบแก้ว
ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ
จ้า ขอคลิปนี้ก็ขอฝาก
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ไว้เพียงแค่นี้ขอให้โชคดีกันทุกท่านทุกคนนะคะในวันที่16นี้นะคะถูกหวยรวยๆกันทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
ปังๆพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ